กินข้าวกับคุณแม่ค่ะ ทั้งช้อนทั้งมือ คุณแม่ ทั้งช้อนทั้งมือ กับข้าวจ้ะ มีไก่ต้ม มีปลาต้ม ต้มจับฉ่าย ยำมะม่วง ผู้เฒ่าจ้ะผู้เฒ่า นี่แหละผู้เฒ่าเป็นเด็ก ดูไว้ค่ะ อร่อยไหม หูก็ไม่ดี อร่อยไหม
พอกินได้
เอาเพิ่มไหม เนี่ยไก่อ่ะ
ฮะ
ไก่ กินไหม